จุกรูพี่เดอยากจะบอกว่าจุกรูถ้าไม่มีบังเกอร์ของพี่กันป่านนี้ผมอาจจะต้องเสียชีวิต หรืออาจจะต้องขาขาดไปแล้วนั้นการแตะกันจอมพลังเนี่ยจึงทำให้ไปเกิดประโยชน์ ตอนนี้คนในกองทัพก็เริ่มเต้นผางกันแล้วครับ โฆษกกองทัพบกก็ให้สัมภาษณ์ ในกรรมาธิการก็บอกโอ้ยเราไม่ขาดแคลน ไม่ขาดแคลนไม่มีความจำเป็นอย่างมากก็ขาดแค่ยากันยุงเอาแล้วทำไมหน่วยทหารในพื้นที่ ต้องไปขอความเมตตาขอความอนุเคราะห์ นะครับนะครับนะช่วยหาเสื้อเกราะให้หน่อยช่วยหาบังเกอร์ให้หน่อย ทหารชั้นผู้น้อยบางคนถึงก็อัดคลิปว่า นะถ้าไม่มีบังเกอร์ของพี่กันป่านนี้ผมอาจจะต้องเสียชีวิตหรืออาจจะต้องขาขาดไปแล้วโอ้โหอะไรมันจะน่าอเนจอนาถขนาดนั้นพี่เดก็อยากจะบอกว่าจุกรูพี่เดอยากจะบอกว่าจุกรู ขนาดต้องอัดคลิปนะครับ ที่ผมดูนะคลิปนะขนาดนั้นเนี่ยถ้าไม่มีบังเกอร์ของพี่กันเนี่ยพวกเราอาจจะ เสียชีวิตไปแล้วหรือเปล่า จุกรูมันเกิดอะไรขึ้นครับ จุกรูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับนะการตรวจสอบการจอมพลังนี้ประชาชนได้ประโยชน์ นะครับเพราะว่าอะไรกันเป็นคนดังพอแตะเข้าไปกันพอกันก็ไปแตะกับเงินบริจาคไปแตะกับมูลนิธิกระทรวงมหาดไทยไปแตะอะไรฮะระบบจัดซื้อจัดจ้างเอาไปแตะกับทหารหน่วยย่อย นะครับสังคมตอนนี้ก็ต้องตรวจสอบไปที่กองทัพแล้ว200,000 ล้านไปไหน200,000 ล้านไม่ใช่200 ล้านไม่ใช่200 บาทนะ เงินภาษีครับจุกรูนะครับ พี่น้องประชาชนว่าพี่เดตั้งคำถามเนี่ยนะครับโดยอ้างอิงจาก BBC สำนักข่าวระดับโลกเนี่ยพี่น้องประชาชนคิดว่ามีประโยชน์ไหมที่ผมตั้งคำถาม ผมในฐานะคนเสียภาษีคนหนึ่งนะครับไม่ได้เปิดรับบริจาคไม่ได้เปิดมูลนิธิไม่ได้ลงชายแดนแต่เสียภาษีครับเสียภาษีตลอดไปออกทีวีก็เสียภาษีเป็นที่ปรึกษากฎหมายก็เสียภาษีรับจ้างไปสอนหนังสือก็เสียภาษีรับจ้างว่าความก็เสียภาษีผมอยากจะตั้งคำถามตามที่ BBC ตั้งคำถามพี่น้องว่าดีไหม พี่น้องว่ายังไงล่ะ สิ่งที่พี่เดพูดดีไหมครับเพราะนั้นฝากทุกคนนะไม่ว่าจะ FC กันจอมพลังหรือใครครับ นะครับ เราต้องตื่นตัวตาสว่าง นะครับ ใครที่ยังกินย่งกินหญ้าอะไรกันอยู่ไม่ว่าจะหญ้าหวานหญ้าอะไรต่างหันมากินข้าวกันดีกว่าไหมครับ ดีไหมครับ นะครับถ้าใครเห็นว่าดีก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดพิมพ์นะครับ <coughs> เราต้องมีคนที่กล้าเปิด <coughs> นะอย่ากลัว นะเราต้องเปิดขึ้นมาว่ามีใครอมงบประมาณ200,000 ล้านหรือไม่งบประมาณ200,000 ล้านเอาไปไหน หรือว่าไปเป็นพวกงบลับหมดงบลับนี่เป็นไงไม่เปิดเผยไม่มีใบเสร็จไม่ต้องบอกใครชื่อมันบอกแล้วงบลับ 200,000 ล้านนี่เป็นงบรับเท่าไหร่20,000 ล้านหรือเปล่าหรือยังไง นะครับเบี้ยเลี้ยงทหารไม่มีหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราต้องไปดูนะครับว่าเงินมันไปไหนทำไมต้องถึงขนาดต้องขอความอนุเคราะห์ขอความเมตตา นะครับ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ